สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมบรรยากาศ เหมือนเดิมวันนี้มาดูหมูป่า เขาออกลูก ตามมาเลยค่ะ อือฮึ ตัวเล็ก ประมาณเจ็ดตัว เจ็ดตัวค่ะ ตัวเล็ก อันนี้รุ่นพี่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> หิวนม หิวนม โอ้ลูกน้อยหิวนม อืม อ้าวหกตัวเหรอ อืม อ๋อ นอนให้ลูกกินนม อ้าว อันนี้ไก่นะคะ ไหนมีไข่บ้าง อ่านี่ไงไข่ ไหนดูสิ เอาโทษที ไหนลูกไหน โอ้ย อ๋อโอเคโอเค อันนี้ก็สอง อันนี้ก็สอง <laughs> ไหนตัวนี้ดิ อันนี้สาม ขอโทษทีโทษทีโทษทีค่ะโทษที อันนี้สองอันนี้สอง โทษลูกโทษ ขอโทษนะขอโทษนะที่มากวนนะ ต่อจากนี้ก็มาดูน้องใบบุญ น้องชายใบบุญนะคะแม่เขาเพิ่งคลอดวันที่หก ได้ตัวผู้นี่แม่ใบบุญค่ะ นี่น้องใบบุญ น้องชายใบบุญ นี่น้องชายใบบุญค่ะ เป็นตัวผู้ ว่าไงลูก ว่าไงยืนขึ้นให้ดูหน่อยสิ ใบบุญได้น้องชาย นี่แม่ใบบุญ ไหนลูก ดูหน้าชี้หล่อเปล่า หล่อเปล่า อืม ไม่โชว์เลย วัวเขากำลังหลับค่ะช่วงช่วงช่วงเที่ยงนะคะช่วงเที่ยง เขากำลังพากันนอน เนี่ย พากันนอน นอนหมดเลยตัวเล็กตัวน้อย นอนหลับกันหมดเลย นี่ก็ลูกอ่อนตัวเล็ก นอนอยู่ แม่ลูกอ่อน <laughs> น้องชายใบบุญ น้องชายใบบุญ เขากำลังนอนค่ะ ก็คลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะ เอาไว้คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ